หน่วยชื่อหนูก็มี
สวัสดีเธอจ้าสวัสดี ชื่นชีวียิ้มแย้มแจ่มใส มาพบกันวันนี้แสนดีใจ รื่นเริงไปร้องรำให้สำราญ สวัสดีค่ะ คุณครูแนมค่ะ
คุณครูเปิ้ลค่ะ สวัสดีเด็กๆทุกคนเลยนะคะ วันนี้เราจะมาพบกับคุณครูเปิ้ลกับคุณครูแนมกันนะคะ เราจะไปเรียนรู้เรื่องอะไรบ้าง เดี๋ยวไปชมกันเลยค่ะของเธอฉันไม่รู้จัก
ชื่อของเธอฉันไม่
คุณครูถามทักนักเรียนเข้าใหม่ ชื่อของเธอฉันจำไม่ได้ ชื่ออะไรขอให้บอกมา ครูชื่อครูเปิ้ลนะคะ เด็กๆชื่ออะไรกันเอ่ย ชื่ออะไรกันบ้างคะ ช่วยบอกด้วยนะ ชื่ออะไรคะ
คุณครูแนมค่ะ แล้วเด็กๆล่ะคะ
อ่า
ชื่ออะไรคะ บอกครูแนมหน่อยสิ
บอกชื่อด้วยนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะพาเด็กๆ ไปรู้จักคุณครูทุกๆคนในศูนย์ของเราเลย เดี๋ยวเราไปทำความรู้จักคุณครูทุกๆคนกันเลยนะคะ ไปกันเลย คนนี้ก็คือคุณครูแนมนะคะ นางสาวโชติมาสุดขาว ดำรงตำแหน่งผู้ช่วยครูผู้ดูแลเด็กค่ะ อยู่ห้องหนึ่งทับหนึ่งนะคะ ห้องสีเขียวค่ะ ถัดมาครูส้มนะคะ นางสาวศศิกมลปาลกวงศ์ณอยุธยา ตำแหน่งผู้ดูแลเด็กค่ะ เป็นคุณครูประจำชั้นห้องหนึ่งทับหนึ่งห้องสีเขียวค่ะ คุณครูนุ้ยนะคะ นางศรีวรรณปริญญาศาสตร์ เป็นหัวหน้าศูนย์พัฒนาเด็กเล็กของเราเองค่ะ คุณครูนุ้ยอยู่ห้องหนึ่งทับสองนะคะ ห้องสีชมพูค่ะ คุณครูแอนค่ะ นางอาลิสาเดชอุดม ตำแหน่งผู้ดูแลเด็กค่ะ เป็นคุณครูประจำชั้นห้องหนึ่งทับสองค่ะ ห้องสีชมพูค่ะ คุณครูเล็กค่ะ นางสาวประภาพรช่างเพียร ตำแหน่งผู้ช่วยครูผู้ดูแลเด็ก เป็นคุณครูประจำชั้นห้องหนึ่งทับสามห้องสีฟ้าค่ะ คุณครูรัฐค่ะ นางสาวรัชนีธรรมทิสา ตำแหน่งผู้ดูแลเด็กค่ะ เป็นครูประจำชั้นห้องหนึ่งทับสามห้องสีฟ้าค่ะ ครูเปิ้ลค่ะ นางสาวชฎาพรสุวรรณโชติ ตำแหน่งผู้ช่วยครูผู้ดูแลเด็ก คุณครูประจำชั้นห้องหนึ่งทับสี่ห้องสีม่วงค่ะ และคุณครูนกค่ะ นางภัทรวดีผู้กัน ตำแหน่งผู้ดูแลเด็ก เป็นคุณครูประจำชั้นห้องหนึ่งทับสี่ห้องสีม่วงค่ะ อ่าเด็กๆได้รู้จักกับคุณครูของเราแล้วใช่ไหมคะ คุณครูของเรามีทั้งหมดกี่คนเอ่ย ติ๊กตอก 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 มีกี่คนนะที่คุณครูแนะนำไปเมื่อกี้นี้ มีทั้งหมด แปดคน ชูนิ้วขึ้นมา แปด นิ้วอย่างนี้ แปด คนนะคะ แปด คนมีทั้งหมด สี่ ห้อง ห้องอะไรบ้าง เด็กๆจำได้ไหมว่ามีห้องอะไรบ้าง มีสีเขียว สีชมพู สีฟ้าแล้วก็สีม่วงอ่าพอเด็กๆได้รู้แล้วว่ามีห้องอะไรบ้างเด็กๆรู้หรือยังว่าเด็กๆอยู่ห้องใครเด็กๆจำหน้าครูประจำชั้นของตัวเองไว้นะเพราะว่าเปิดเทอมมาเราจะได้รู้ว่าเราอยู่ห้องครูอะไรอ่าเราได้รู้แล้วว่าคุณครูเรามีใครบ้างหลังจากนี้คุณครูจะพาเด็กๆไปเต้นเพลงภาษาอังกฤษกันดีกว่าพร้อมหรือยังคะพร้อมแล้วก็ไปกันเลย
Hello, hello, what's your name? Hello, hello, what's your name? My name is Noodle.
My name is Blossom.
Nice to meet you. Hello, hello, what's your name? Hello, hello, what's your name? My name is Cheesy.
My name is Broccoli.
Nice to meet you. Hello, hello, what's your name? Hello, hello, what's your name?
My name is Jelly.
My name is Colonel. Nice to meet you. Let's be friends.
ค่ะเด็กๆสำหรับวันนี้เป็นยังไงกันบ้างคะสนุกกันไหมเอ่ย
สำหรับหน่วยนี้นะคะ หน่วยชื่อหนูก็มี
หนูก็มี
มีทั้งความสนุกสนาน ได้ออกกำลังกายกับครูแนมแล้วก็ครูเปิ้ล ได้รับความรู้เยอะแยะมากมาย อย่าลืมไปดูวิดีโอคุณกันด้วยนะคะ
บายบาย
เจอกันใหม่หน่วยหน้านะ คอยลุ้นนะคะ ว่าหน่วยหน้าครูแนมกับครูเปิ้ลจะมีอะไรดีๆ สนุกๆ มาให้เด็กๆได้สนุกกัน และเจอกันหน่วยต่อไป บ๊ายบา
บายบายค่ะ
ย